สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมนายเอ็มโรค่าวันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม Clash of Clans เราจะมาสอนวิธีการบุกทางอากาศนะครับ ที่ผลิตใหม่ครับคือเมื่อกี้ผมบุกไปแล้วนะครับ บุกไป ลืมนะครับ ลืมเปิดใหม่ ห้าแสนด้วย กูนี่เสียใจ เลยต้องมาอัดใหม่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไม่เรียกกับเรื่องแค่นี้ครับ เราจะรอกันนะครับ ถ้ากูรอไม่ไหวกูก็ใช้เพชรเลยนะครับ ใช้ดีไหม ไม่ดีมั้ง ขิงฟื้นละ กูรอไปไว้แล้วซัด ผลิตไว้ก่อนเลยนะครับ เราจะบุกทางอากาศยาวนะครับ งานนี้ เพราะผมเริ่มติดใจทางอากาศแล้ว สี่ตัว แล้วก็เอกมันคือกี่ตัวไม่รู้ เก็บเก็บน้ำยาก่อนไปบุก ไปกันเลยมาสูตรไหนเนี่ยมาเป็นรูปใบกัญชามึง สร้างเมืองน่าไร้สาระมากเลย แสนหนึ่ง ห้าหมื่น สามแสน สามแสนมีแต่น้ำหนักมีแต่น้ำยาเลยวะ สามแสน เมืองอย่างใหญ่ สองหมื่น สี่แสน ไม่รอดแน่ การบุกทางอากาศ กูว่าแล้วผมลืมอะไร กลับกลับกลับ เกือบ เกือบไปแล้ว แล้วเกือบไปแล้วครับท่าน ดีนะที่ผมหันไปมอง ไม่งั้น ผลิตไปก่อนเลย แม่งเพชรจากสามร้อย เหลือสองร้อยหนึ่งครับ ใช้เพชรโคตรเปลือง เปลืองแค่วันนี้วันเดียวแหละ อะไรวะ แสนหนึ่ง ไม่เอา แสนหนึ่ง เอาดีไหมเนี่ย หมื่นหนึ่ง คุ้มค่าผลิตทหารกูไหมเนี่ย หมื่นหนึ่งโอ้ แสนหนึ่งก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ได้แค่ทุน ได้แค่ ทุนมา ดอกไม่ได้ แสนหนึ่ง ขอสองแสนขึ้นครับ ลูกเพ่ เตอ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  สามหมื่นมันมันน่าบุกมากเลย เสียดายเงินน้อย แสนหนึ่ง เจ็ดหมื่นโอ้ เปิดเสียงแป๊บ ขอสองแสนเน้นๆ สองแสนชี้จ้า ฐานที่เราเอามาครับ นักดาบสี่ตัว นี่ไงเจอแล้ว นักดาบสี่ตัวบอลลูนสามสิบสี่ตัว แล้วก็ไอตัวอะไรเนี่ย เขียวๆเนี่ย ผมชอบเรียกมันคือนะครับ เรียกสไตล์ผมนะมันคือ สามตัว น้ำยาเพิ่มเลือดสอง แล้วก็น้ำยาสปีดหนึ่ง น้ำยาไอ้ ค่าแคนดูเลือดอะไรไม่รู้ ช่างมัน แคนมันอยู่ไหนวะ บุกแน่ มึงไม่ต้องนับหรอก เย้ ลงครับ ท่านอยู่กันทำไม สเต็ปเดิมครับ สเต็ปเดิมไปเลย เอาไปไหนอะ ทางนี้ เออ เราลงไม่ยั้งบอกเลย มาแนวโหด มาแก้แค้นตาเมื่อกี้ ที่กูลืมอัดเสียงครับ ลงตามหลังไปเลย มังกือครับ ที่ผมเอามังกือมาเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเร็วครับ เลยเอามา ดูความรวดเร็วกันครับ มันบินเร็วชอบชอบ เอา หายหมดแล้วอะ หายหมดแล้วอะ หายตอนไหนวะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย หันมาตายมาแล้ว ไม่เป็นไร ลูกน้องเรายังมีเยอะ เรื่อยๆ ลูกน้อง ไปเลย สองดาวแล้วครับคันนี้ โห ถูกสายฟ้าช็อตเลย เฮ้ย เร็วๆ เร็วๆ ผมว่าได้แค่สองดาวแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย จะตายแล้วคิง คิงอย่าเพิ่งตายลูกพ่อ อย่าเพิ่งก่อน เอ้ย ฆ่ามันช่วยกันลูก ช่วยกันจะตายแล้ว เอาวิสาดก่อน ว้า ตายแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ชนะได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ชนะมายังเฉียดฉิว เกือบแพ้ แต่ก็ไม่แพ้ กูชนะมาได้ไงเนี่ย ใสๆครับ เงินขึ้นสามล้านพุ่งพรวดเลย ครับ ไม่มีอะไรละ ทหารทะเลาะกันนาน ไว้พาร์ทหน้าเจอกันครับ เจอปืนครับ บาย